ท่านผู้ชมคะเราเห็นราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นแรงอย่างนั้นนะคะส่วนทองคำเป็นอย่างไรในภาวะสงครามแบบนี้สอบถามจากท่านนี้เลยค่ะนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริซึ่งเป็นประธานกรรมการกลุ่มบริษัท เอ็ม ที เอส โกลด์ แม่ทองสุกสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขออภัยนะครับ มือมันจับโทรศัพท์อยู่ เอามาสวัสดีไม่ได้ <laughs> ครับ
ค่ะคุณหมอเดินทางอยู่ต้องขอรบกวนมาคุยกัน จริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
เราคิดว่าทองคำจะพุ่งแรงกว่านี้แต่เหมือนรอบนี้สงครามทองคำไม่ค่อยไม่ค่อยวิ่งไปไกลเนาะ
ครับ ก็เป็นที่ประหลาดตาประหลาดใจเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้ว เอ่อ ตอนที่มีสงครามอ่ะ เขาก็พุ่งขึ้นไปตามที่ทุกคนคาดหมาย แต่พอพุ่งไปได้เนี่ยในช่วงเช้าวันจันทร์เพียงครึ่งวัน ไปทำจุดสูงสุดบริเวณ
อืม
สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ แต่อยู่ได้เพียงประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็ถูกแรงเทขายทำกำไร แล้วเรามาพบว่าข่าวที่นักวิเคราะห์โดยทั่วไปเนี่ยเขามองเนี่ยก็คือข่าวที่อิหร่านเนี่ยขอเจรจาที่จะยุติสงครามในทำนองนั้น
อืม
ขอเจรจา
ค่ะ
พอข่าวนี้ออกเนี่ยทองคำก็ปีกหักลงมาตั้งแต่วันจันทร์แล้ว
อืม
ในช่วงบ่าย แล้วก็ร่วงลงมาโดยตลอด จากวันจันทร์ที่ทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าร่วงลงมาทำจุดต่ำสุดเมื่อสักช่วงบ่ายนี้ครับ
อืม
สามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญแต่ดีดกลับขึ้นมาได้ โดยองค์รวมเนี่ยก็
อืม
เอ่อต้องบอกว่าเหมือนกับ ทางตลาดเนี่ยวิเคราะห์ว่าสงครามน่าจะไม่ยืดเยื้อ เขาคงจะมองกันอย่างนั้น เพราะว่าเหตุที่ทางอิหร่านเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโต้กลับได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แล้วก็ข่าวที่ออกมาโดยส่วนใหญ่เนี่ยอิสราเอลก็จะสามารถควบคุมการรบได้ดีกว่า ประเด็นที่สองก็คือประเด็นที่ตลาดมารอความชัดเจนของเฟดเมื่อคืนนี้ที่เฟดเพิ่งออกมาประกาศเมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งเนี่ยว่าไม่ขึ้นดอกไม่ลดดอกเบี้ย
อืม
ก็คือเป็นตามคาดแล้วก็โดยภาพรวมๆเนี่ยเฟดก็ยังไม่ทำอะไรมากมายนักโดยจะรอตัวเลขเงินเฟ้อ
อืม
ซึ่งเขาก็คาดอีกเหมือนกันว่าเงินเฟ้อเนี่ย น่าจะไม่ยาวแล้วก็ไม่จะไม่น่าจะเยอะ หมายความว่าเงินเฟ้อที่ ตัวเลขออกมาเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อสักสองสัปดาห์เนี่ย ภาวะเงินเฟ้อรายเดือนเนี่ยลดลงกว่าที่คาด นะครับ ไม่ได้สูง เพราะว่าเอฟเฟกต์จากเรื่องของ tariff เนี่ยยังมาไม่ถึง นะครับ ก็เลยทำให้เงินเฟ้อโดยองค์รวมก็ยังไม่มากนัก
อืม
แต่อย่างไรก็ตามจากคำสัมภาษณ์ของโพเรลเมื่อคืนนี้เนี่ยโพเวลก็ใช้ความระมัดระวังในการที่จะวิเคราะห์ว่าเศรษฐกิจจะไปในทิศทางไหนค่อนข้างมาก จึงสงวนท่าทีในการที่จะพิจารณาลดดอกเบี้ยหรือไม่ในงวดหน้า โดยภาพรวมๆเนี่ยนักวิเคราะห์กำมองว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในปีนี้เนี่ยอาจจะลดลงเหลือเพียงครั้งเดียว ดังนั้นในเชิงของการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่จะมาบวกกับราคาทองคำนะครับ เพราะว่าทองคำก็ยังอยู่ในโหมดของสองสงครามคือสงครามการค้ากับสงครามจริง คราวนี้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็ยังงงเหมือนกันนะครับว่า
อืม
เอ๊ะ สงครามมันก็มีพอสมควรแต่ทองเนี่ยไม่ขึ้นเท่าไหร่
ไม่วิ่ง
แล้วก็สิ่งที่สวน
วิ่งไม่แรง
สวนความคิดด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอส พี ดี อาร์ ในช่วงสองวันนี้นะครับ ที่ทองร่วงเนี่ยเป็นผู้ซื้อหลักเลย
อื
เป็นผู้ซื้อหลัก
ม
แต่ทองไม่ขึ้น เอส พี ดี อาร์ สองวันก่อนซื้อสี่ตัน แล้วก็เมื่อวานเนี่ยซื้อตันกว่า
แสดงว่าต้องมีคนเทแรง
ครับผม
แสดงว่าต้องมีคนเทแรงไหมคุณหมอ?
ก็มันก็เป็นลักษณะของกองทุนเข้ามาซื้อซื้อให้ขายเก็งกำไร ซึ่งเราก็พบว่าในเมืองไทยเราเนี่ยก็มีแรงซื้อขายเก็งกำไรเข้ารวดเร็วเหมือนกัน นะฮะ
อืม
ดังนั้นโดยองค์รวมเนี่ยผมกำลังมองว่าภาพรวมของตลาดเนี่ยคงต้องรอความชัดเจนของสงครามการค้าและสงครามจริงๆมากกว่านี้นะครับ
อืม
บางคนก็มองว่า ภาพหลักๆเนี่ยค่าราคาทองคำไม่หลุด สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญลงมาเนี่ยต้องถือว่าภาพรวมเนี่ยยังถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี
อืม
แต่ถ้าหลุด
อืม
สามพันสามร้อยห้าสิบ ถึงช่วง สามพันสามร้อย เหรียญถ้วนๆเนี่ย ก็อาจจะกดดันทำให้ภาพของราคาทองคำเนี่ยอาจจะชะลอตัวมากขึ้นไปอีก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังวิเคราะห์ว่าในช่วงปลายปีเนี่ยทองคำก็ยังน่าจะเป็นเซฟเฮเว่นที่ดี นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็เหมือนกับแสดงภาพของการที่ไม่ได้มีนักเก็งกำไรเข้ามาในตลาดทองคำอีกเลยนะครับ
อืม
หมายความว่าราคาก็ขึ้นแล้วก็ชะลอตัวอยู่แถวเนี้ย รอการสะสมพลังหรือรอความชัดเจนของทิศทางมากกว่านี้ครับ
ถ้าสงครามตะวันออกกลางยืดเยื้อนะครับ
อืม
เพราะว่าดูแนวโน้มแล้วอาจจะยังไม่ได้ยุติง่ายๆเนี่ย มันจะมีผลต่อราคาในช่วงปานกลางระยะสั้นไหมครับ
ผมยังคิดว่าถ้ายังยืดเยื้อต่อไปอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ย ยังไงเสียทองก็ยังต้องขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าเอฟเฟกต์ของราคาทองคำในตลาดโลกณขณะนี้ที่ปรับตัวลดลงมาเพราะว่ามีแรงเทขายทำกำไรในช่วง สาม วันที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะ ขนาด เอส พี ดี อาร์ เนี่ยเข้าซื้อเนี่ยราคาก็ยังขึ้นไม่ไหว ดังนั้นโดยองค์รวมๆเนี่ยก็อยากให้นักลงทุนรอความชัดเจนของทิศทางมากกว่า
อืม
แล้วก็ยังคงแนะนำให้ซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวเท่านั้นนะครับ
อืม
หรืออาจจะหลุด สามพัน สามร้อยห้าสิบ ลงมาด้วยก็ได้ครับ
ค่ะ กำลังจะถามคุณหมอเลยว่า คนที่ยังไม่มีทองคำในมือตอนเนี้ย มองว่า เอ๊ะ จังหวะการเข้าซื้อจะเป็นอย่างไร จะเป็นระดับไหนที่แบบปลอดภัย
เอ่อจังหวะเนี่ยบริเวณ ห้าหมื่นสองพัน ถ้วนๆเนี่ย น่าจะเป็นแนวรับที่ดีนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในช่วงสองวันนี้เนี่ยราคาทองตลาดโลกลงแต่ราคาทองไทยไม่ลงหรือกลับขึ้นมาเมื่อเช้านี้ด้วยซ้ำไป
เพราะ
เพราะว่าเงินบาทมันอ่อน
อื
นะครับ
ม
เงินบาทเนี่ยเมื่อวานนี้ลงไปถึง สามสิบสองบาทสี่สิบสตางค์และเช้านี้ดีดกลับขึ้นมาบริเวณ สามสิบสอง หกสิบแปด อะไรทำนองนี้ มันก็เลยทำให้การขึ้นของทองไทยในวันสองวันนี้มาจากค่าเงินบาทที่อ่อนครับ
อืม เพราะว่าราคาตลาดโลกจริง ๆ เนี่ย ช่วง เอ่อ ตั้งแต่ท่าทีอิหร่านเริ่มอ่อน ๆ ลงมาเนี่ย ราคามันร่วงลงมาแล้ว ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือตอนนี้เนี่ยก็ภาพหลักๆเนี่ยทุกคนก็ไปเฝ้าดูผลของสงครามนะครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนถ้าสงครามมันหยุด ก็ทองน่าจะร่วงได้เยอะ แต่ว่าถ้าสงครามดูแล้ว อืมผมว่ามันจะทรงคล้ายๆรัสเซียยูเครนนะ คือก็รบกันไปเรื่อยๆแหละครับ
ไปเรื่อยๆ อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้หยุดง่ายๆหรอก เพราะว่า เอ่อมันก็รู้สึกว่าทางอิสราเอลเนี่ยก็มีเป้าหมายหลักอยู่แล้วว่าเขาจะต้องทำลายล้างให้ได้ตามเป้าหมาย โดยเฉพาะทางแหล่งของนิวเคลียร์ ตอนนี้ถามว่าทองคำในช่วงนี้มันไปอย่างไร
อืม
ก็ต้องบอกว่า มันก็เหมือนหยุดรอ แต่ว่าการหยุดณขณะนี้ก็ยังหยุดไปในแนวโน้มที่ยังไม่มี lower low หมายความว่าราคาเนี่ย มันลงมาก็จริงแต่ราคามันลงแล้วมันไม่ได้ลงลึก
อืม
นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ไปตามที่ เอ่อเราคาดหวัง ตอนนั้นเราคาดหวังว่าถ้าสงครามยังมีอยู่เนี่ย
อืม
มันน่าจะทะลุ สามพันห้าร้อย โดยเร็ววัน แต่ปรากฏว่าตอนนี้มันมาทรงตัวอยู่บริเวณ
อืม
สามพัน สามร้อยหกสิบ ถึง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ มันก็เรียกว่าค่อนข้างจะหยุดการเคลื่อนไหวพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็อาจจะหันไปเก็งกำไรน้ำมันมากกว่า เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันมีความชัดเจนที่จะถูกกระทบเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าน้ำมันขึ้นอย่างไรเสียทองคำก็จะเริ่มกลับมาขึ้นอีกเช่นเดียวกันครับ
อืม ค่ะ คือตอนแรกเนี่ย หลาย ๆ คนก็คิดเหมือนกันนะคุณหมอ ก็เก็งว่าแบบมันต้องวิ่งแรงแน่เลยราคาทองคำ เอ่อ นักเก็งกำไรก็รอแล้ว แต่พอมาเห็นมันมาแผ่ว ๆ แถว สามพันสามร้อยห้าสิบ หกสิบ ชักเริ่มใจไม่ดีเลย เอ๊ะ หรือมันจะมาแตะแนวรับ หรือจะไปรับกันตรงไหนดี มีคนถามมาเยอะว่า รับได้ไหมในสถานการณ์แบบนี้ หมายถึงว่าตั้งรับได้ไหมเนาะ เราบอกเอางั้นฉันต้องถามผู้รู้แล้วถามฉันคงไม่ได้แหละ
ตอนนี้โดยโดยยุทธวิธีเนี่ยผมเชื่อว่ายังเป็นลักษณะ
<laughs>
wait and see แล้วก็จะเข้าซื้อต่อเมื่อราคาหลุดลงมาเป็นช่วงๆนะครับ
อืม
เพราะว่ายังไม่มีความชัดเจนของทิศทาง หลังจากที่ราคาปรับลงมาเนี่ยงวดนี้อีกประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญ
อืม
ตอนนี้มันก็มาจอดแล้วก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ แต่ว่า
อืม
โอกาสที่เหมือนกับจะพยายามกดดันราคาลงมาก็ยังมีอยู่นะครับ
อืม
แต่ถามว่าตัวแปรต่างๆที่จะส่งเสริมให้มีการขึ้นของทองคำเนี่ย มันยังมีอยู่เหมือนเดิมเลย ก็ ก็เลยให้สงบไว้ก่อนที่เราเรียกว่า wait and see แล้วมีความชัดเจนของทิศทางมากกว่านี้
อืม
ค่อยลงทุนดีกว่าครับ
อืม ค่ะ
ราคาทองคำที่ในประเทศเนี่ยนะครับ ที่เคยพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท จะมีโอกาสถึงอีกไหม แล้วก็ที่เคยพูดว่า หกหมื่น หกหมื่น เนี่ย จะมีโอกาสได้เห็นในปีนี้ไหมครับ?
เอ่อเรายังเชื่อว่ายังเห็นอยู่นะครับ เอ่อแต่ว่า ห้าหมื่นห้าพัน ในงวดนี้ราคาทองของตลาดโลกน่าจะต้องไปทะลุที่ สามพันหกร้อย เหรียญ สามพันหกร้อย เหรียญ เพราะว่าเงินบาทเนี่ย มันในช่วงที่ขึ้นไป ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ย ช่วงนั้นเงินบาทอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบ คือมากกว่านี้ประมาณบาทยี่สิบสตางค์
อืม
อืม
นะฮะ
อืม
ดังนั้นการที่ราคาทองไทยเนี่ยจะกลับไปที่ ห้าหมื่นห้าพัน ได้เนี่ย ราคาทองตลาดโลกจะต้องทำ all time high ใหม่ นะครับ
อือฮึ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็แปลกที่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันหยุดดูไปหมดเลย ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยคงเป็นเพราะหยุดเนื่องจากรอดูเฟด
อืม
นะครับ
อืม
ฉะนั้นตอนนี้ก็คงรอความชัดเจนของทิศทางมากขึ้นหลังจากที่เฟดแถลงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่ได้ลดดอกเบี้ยแล้วก็ ในระยะนี้ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะลดดอกเบี้ยอะไรมากมายไปกว่านี้ ดังนั้นโดยองค์รวมเนี่ยตลาดก็เลยหยุดดูหมดเลยนะครับ ก็เป็นช่วงที่เรียกว่าหาความชัดเจนของทิศทางในการลงทุนไม่ได้เหมือนกันณขณะนี้ครับ
ครับ
อืม
ดูเหมือนว่าค่าเงินบาทก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องพิจารณาด้วยใช่ไหมครับว่าจะมีผลต่อราคาทองคำในประเทศยังไงบ้างอาจจะต้องดูตรงนี้ด้วยประกอบ
เงินบาทมีบ้างแต่ก็ต้องยอมรับว่าโดยส่วนใหญ่เราจะดูเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ คือดอลลาร์เนี่ยมัน ในช่วงสองวันนี้เหวี่ยงกลับมาขึ้น นะครับเหวี่ยงกลับมาขึ้นทั้งทั้งที่ ในช่วงแรกเนี่ยที่มีสงครามรุนแรงเนี่ยนะครับ ในวันที่สิบสามมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยดอลลาร์กลับร่วงลงในสองวันแรกซึ่งไม่ได้ขึ้นเลยดอลลาร์เพิ่งมาขึ้นเมื่อวานนี้เองนะครับมาขึ้นเมื่อวานก็เลยทำให้เงินบาทกลับมาอ่อน ดังนั้นโดยองค์รวมเนี่ยตอนนี้เอ่อเหมือนกับเนื้อข่าวเนี่ยมันสร้างความสับสนในทิศทางของราคาทองคำและค่าเงินดอลลาร์ค่อนข้างมากนะครับค่อนข้างมากอย่างไรก็ดีเนี่ยยังวิเคราะห์ว่าเงินดอลลาร์เนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันยังควรจะเป็นทิศทางที่อ่อนค่า จากทั้งสภาวะของสงครามการค้าจากสภาวะที่การเศรษฐกิจน่าจะเริ่มชะลอตัวลงแล้วก็จากสภาวะที่ยังมีหนี้สาธารณะค่อนข้างสูงนะฮะซึ่งจำเป็นที่จะต้องขยายเพดานหนี้และจำเป็นที่จะต้องขายบอนด์ ภาวะตรงนี้ยังตอบโจทย์ไม่ได้เลยสักข้อเดียวนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ตลาดไปโฟกัส
อืม
เรื่องสงครามมากกว่าก็เลยก็เลยทุกอย่างหยุดหมดเลย
ค่ะ
นะครับหยุดหมดเลยว่าจะเอากันยังไงกันแน่ครับ
อืม อืม มันเป็นช่วงสงครามที่ค้านความรู้สึกในใจเนอะ ตอนแรกทุกคนเก็งเลยว่าแบบ ถ้าสงครามมาแบบเนี้ย ทองคำต้องไปแรงแน่เลย คนที่มีทองอยู่ในมือนี่เตรียมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวฉันได้ไปขายมันต้องพุ่งสูงแน่เลย แต่ได้คำตอบจากคุณหมอแล้วว่ามันมีหลายประเด็นหลายปัจจัยที่เข้ามานะ มันเลยทำให้ราคายังไม่หวือหวา แต่มอง long term มองระยะยาวแล้วเนี่ย ยังมองว่าตัวพันธบัตรของสหรัฐเองยังเป็นประเด็นสำคัญ การอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าการมีค่าน้อยลงของดอลลาร์ ก็จะมีส่วนสำคัญกับราคาทองในระยะยาวนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยก็เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับแต่ว่าทิศทางหลักของดอลลาร์เนี่ย
อืม
เป็นทิศทางขาลงแต่เป็นลักษณะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแล้วก็ซึมลง หลุดหนึ่งร้อยมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าเราก็ยัง
อืม
ไว้ใจมากไม่ได้เพราะว่าในสภาวะที่มีสงครามเนี่ย สหรัฐจะได้เปรียบ นะฮะโดยที่หมายความว่าเป็นการขายอาวุธ แล้วก็การที่มีสงครามโดยส่วนใหญ่เนี่ยดอลลาร์จะแข็ง ดอลลาร์จะแข็งแต่งวดนี้ดอลลาร์ก็เหมือนกับ
อืม
ไม่ค่อยแข็งแล้วก็ไม่ค่อยตอบรับด้วยนะครับ ก็ยังเป็นสภาวะที่ถูกกดดัน ดังนั้นโดยองค์รวมก็ทำให้ทุกตลาดตอนนี้เนี่ยเหมือนกับจะชะลอดู ไปหมดเลย แม้กระทั่งตลาดดาวดาวโจนส์หุ้นเนินอะไรตอนนี้เกือบไม่เคลื่อนไหวเลยในเมื่อวานนี้ก็เคลื่อนไหวน้อยมากนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหน นะฮะก็ทุกคนก็ยังหาความชัดเจนของทิศทางไม่ค่อยได้ณขณะนี้ซึ่งเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันครับ
อืม
ครับ
อืมค่ะ
ส่วนสถานการณ์ในประเทศนะครับ ที่มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในช่วงนี้อาจจะรู้สึกหวือหวาหน่อย หรืออาจมีความตึงเครียดกับประเทศเพื่อนบ้านนี่กระทบน้อยมากเลยใช่ไหมครับเรื่องนี้
เอ่อน้อยมากครับ น้อยมาก เพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นสงครามเข้ามากระทบในเชิงของยุทธศาสตร์
อืม
การค้าที่สำคัญ เช่นในกรุงเทพหรือว่ากระทบในลักษณะของการรบที่รุนแรง ดังนั้นจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเอ่อกับราคาเงินบาท ณขณะที่ผ่านมาที่มีข่าวแรงๆเนี่ยเงินบาทไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้ไม่ได้แข็งหรือไม่ได้อ่อน นะฮะยังเคลื่อนไหวตามทิศทางของเงินดอลลาร์เป็นหลักครับ
อืม อืมค่ะเอาละค่ะวันนี้เรา ไขข้อข้องใจ ที่หลายๆคนถามเรามาว่าแบบทำไมราคาไม่วิ่งมันจะวิ่งเมื่อไหร่หรือถ้ามันไม่วิ่งแล้วเราจะรับได้เมื่อไหร่นะคุณหมอบอกว่าช่วงนี้ wait and see นะคะแล้วก็รอดูจังหวะถ้ามันหลุด ห้าพันสองร้อย มันก็มีโอกาสที่จะเข้าซื้อได้นะรอดูติดตามข่าวสารในต่างประเทศด้วยอันนั้นสำคัญเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับโชคดีและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะฟังแล้วชัดเจนนะคุณจิระคุณจะได้รู้ว่าทำไมคุณขายทองไม่ได้ทองยังไม่วิ่ง
ครับ แต่ก็
<laughs>
ก็ไม่ใช่ว่าทองก็ไม่ได้ว่าราคาต่ำนะครับ ก็ขยับขึ้นไป แต่ขยับไปไม่มากเท่าที่
คือขยับนิดๆขยับนิดๆอาจจะแค่แบบขยับแต่มันค้านความรู้สึกของคนทั่วๆไปไงว่าเฮ้ยเพราะมีเพื่อนกุ้งนะบอกเฮ้ย
คนคาด ใช่ครับ
มีสงครามแบบนี้เดี๋ยวเตรียมทองไว้ขายเลย ปรากฏว่าอ้าววิ่งไม่แรงก็ยังกอดกันไว้ก่อนยังเก็บใครมีทองคำยังเก็บรอไว้ก่อน
แต่ตลอดทั้งปี ตลอดทั้งปีก็ยังเป็นช่วงขาขึ้นอยู่ คุณหมอก็บอกว่ามีโอกาสได้เห็น ห้าหมื่นห้าพัน หรือจะว่า
อ่ะ
หกหมื่น ก็ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
แต่ต้องรอเวลา ไม่ได้ขึ้นแรงเหมือนช่วงที่ผ่านมาแบบขึ้นแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยอย่างนั้นไม่ใช่แล้วแม้มีสงครามตอนนี้ก็ยังดูว่ามันจะผลมันจะยืดเยื้อหรือไม่ยืดเยื้อนะคะ
ครับ
ซึ่งมันจะมีผลกับ หลักๆตอนนี้ที่กระทบจริงๆเนี่ยเป็นราคาน้ำมันมากกว่านะคะ
ครับ เอาล่ะครับก็หมดเวลาใช่ไหมครับ
อ่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว
อา
นะวันนี้คุณจิระห้องสำเริงดิฉันสร้อยฟ้าลาไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ